สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง บทสวดธรรมคุณ
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน ในวันนี้เราจะพูดกันถึง ธรรมะอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่อง ธรรมคุณ เราได้พูดถึงพุทธคุณกันผ่านมาแล้ว สำหรับวันนี้ เป็นเรื่องของธรรมคุณที่พวกเราเองก็ได้สวดมนต์ทั้งทำวัดเช้าและวัดเย็นเหมือนกัน ธรรมคุณนี้เป็นคุณของพระธรรม ซึ่งเราจะทวนกันสักนิดหนึ่งว่าคำว่าคุณมีความหมายอยู่สองประการด้วยกัน คือประการแรกหมายถึงความดี อีกประการหนึ่งก็หมายถึงความมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงธรรมคุณ จึงหมายความว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีความดี และก็เป็นประโยชน์ด้วยไปพร้อมๆกัน บทสวดของธรรมคุณนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่สวากขาโตภควตาธัมโม ไปจนกระทั่งถึงปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ พวกเราได้สวดกันเป็นประจำทุกวันแล้ว วันนี้เราจะได้มารู้ถึงความหมาย รวมถึงคุณต่างๆที่มีอยู่ในพระธรรม เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้ว พระองค์มีความปรารถนา มาตั้งแต่ในตอนที่พระองค์ได้สร้างบารมีในตอนแรกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พระองค์สามารถที่จะพาตัวของพระองค์เองให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้แล้ว พระองค์ก็จะ ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ที่กำลังจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ได้มีโอกาสหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ได้เหมือนกับพระองค์ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ สามารถตรัสรู้ธรรมได้ทรงแทงตลอดในธรรมทั้งหลายแล้ว จึงทรงมีพระมหากรุณา ในการที่จะนำธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ไปเทศนาสั่งสอน ทั้งเทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลาย จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเวลาเราพูดถึงพระธรรมของพระองค์นั้นเราก็มักจะนึกถึงพระไตรปิฎกทั้งสี่สิบห้าเล่ม ซึ่งเป็นที่ที่รวมเอาคำสอนของพระองค์เอาไว้ทั้งหมด ธรรมคุณนั้น จะเริ่มต้นด้วยคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ซึ่งแปลว่าธรรมนั้นพระองค์ได้ตรัสเอาไว้อย่างดีแล้ว คำว่าตรัสเอาไว้อย่างดีแล้วหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าธรรมที่พระองค์ตรัสเอาไว้ หากมีผู้นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้รับสิ่งที่เป็นความดีเป็นความสุขเป็นความร่มเย็นมา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่พระองค์สอนเรื่องศีล ศีลห้าซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราได้คุ้นกันอยู่แล้ว หากใครก็ตามได้นำเอาศีลห้านั้นไปประพฤติปฏิบัติ ตั้งแต่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เนี่ยจนกระทั่งถึงไม่ดื่มสุราเมรัยสิ่งเสพติดทั้งหลาย คนนั้นก็จะได้ความร่มเย็นเป็นสุขทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคต ในปัจจุบันนี้ก็จะมีความสุขโดยที่ชีวิตของตัวเองก็จะไม่ต้องระแวดระวังภัยใดๆทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภัยจาก การถูกจับอันเนื่องจากการไปฆ่า หรือการถูกจับอันเนื่องจากการไปลักขโมยไปคอร์รัปชัน ไม่ต้องไปก่อเวรก่อศัตรู จากการทำผิดศีลในข้อสามไปยุ่งลูกเมียชาวบ้านเขา และก็ไม่ต้องกังวลถึงคนอื่นว่าเขาจะไม่เชื่อถือเนี่ยด้วยการไปโกหกเขา สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงนั้นนำความสุขในปัจจุบันมาให้ และถ้าหากว่าใครก็ตามเนี่ยได้รักษาศีลตรงนี้อย่างดี เมื่อตายไปแล้วก็ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในโลกหน้า และถ้าหากสามารถทำอย่างนี้ได้ในทุกๆชาติ สักวันหนึ่ง ก็จะนำไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นธรรมที่พระองค์ตรัสเอาไว้อย่างดีแล้วนี้ จึงดีสำหรับผู้ที่นำเอาไปปฏิบัติจนกระทั่งได้รับความสุขทั้งในโลกนี้โลกหน้า จนกระทั่งถึงที่สุดก็คือการหมดกิเลสเข้าสู่พระนิพพานไป สำหรับธรรมที่พระองค์ไปตรัสรู้มาและมาสั่งสอนนั้น เราแบ่งออกมาเป็นสามรูปแบบด้วยกัน เราอาจจะเรียกธรรมนี้ว่าสัทธรรมก็ได้เช่นเดียวกัน สามอย่างมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือปริยัติธรรมหรือปริยัติสัทธรรม ซึ่งเป็นธรรมที่พระองค์ใช้แสดงหรือเทศสอนชาวโลกทั้งหลาย วันนี้ก็อาจจะคุ้นกันอยู่ในรูปแบบของพระไตรปิฎก เป็นตำรับตำราเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ธรรมในตัวที่สองหรือสัทธรรมตัวที่สองก็คือปฏิบัติสัทธรรม ก็คือ ธรรมะในเชิงของการปฏิบัติ หมายความว่าเมื่อเรามีโอกาสได้ศึกษาปริยัติสัทธรรมแล้ว ก็จะต้อง พยายามหาทางทำความเข้าใจ แล้วก็หาทางรู้ให้ได้ว่า คำสอนของพระองค์นั้นต้องการให้เราทำอย่างไร เมื่อรู้แล้วเราก็นำเอาธรรมนั้นมาศึกษา แล้วก็มาทดลองปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปมากเข้ามากเข้าก็จะเกิดสัทธรรมในตัวที่สามที่เราเรียกว่าปฏิเวทสัทธรรมซึ่งแปลว่าผลแห่งการปฏิบัติธรรมนั้น เพราะฉะนั้นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงครบถ้วนทั้งสามส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็นปริยัติสัทธรรมคือธรรมที่พระองค์ทรงสอน ปฏิบัติสัจธรรมก็คือเมื่อนำคำสอนนั้นมาเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติจริง และนำไปสู่ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือปฏิเวสธรรม ธรรมของธรรมคุณนี้ มีอยู่หกประการด้วยกัน ตัวแรกที่เราผ่านไปแล้วคือคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมคุณในตัวที่สองคือคำว่าสันทิฏฐิโก สันทิฏฐิโกแปลว่า อันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง จากคำตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันอย่างดีทีเดียวว่า พระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ ไม่ใช่ศาสนาแห่งการท่องจำ หรือนึกคิด ตรึกตรองเอาด้วยใจ ไม่ใช่เป็นศาสนาที่ใช้ด้นเดา ค้นคิดเอานั้นไม่ได้ แต่เป็นศาสนาที่เกี่ยวข้องอยู่กับการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในตัวแรกที่เราผ่านไปแล้วคือคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมที่พระองค์ตรัสดีแล้ว มาตัวที่สองคือคำว่าสันทิฏฐิโกอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง นั่นหมายความว่าถ้าหาก ใครก็ตามเนี่ยศึกษาธรรมะแล้วไม่นำมาสู่ภาคปฏิบัติ เมื่อนั้นก็หมายความว่าเขาย่อมไม่ได้รับรสแห่งธรรม ย่อมไม่มีวันเข้าใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ชาวพุทธทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันมา เมื่อศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วน้อมนำไปสู่ภาคปฏิบัติให้ได้ เมื่อนั้นก็จะได้รับผล อย่างดียิ่ง เพราะนั้นสันทิฏฐิโกตัวนี้ ที่แปลว่าอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเองนั้น จึงเป็นการเห็นได้ด้วยตัวของตัวเองหลังจากที่ปฏิบัติไปแล้ว ใครที่ไม่ได้นำมาประพฤติปฏิบัติก็ไม่มีโอกาสเห็นคุณค่า หรือเห็นประโยชน์ของธรรมะนั้นๆ ธรรมคุณประการถัดมาคือคำว่าอากาลิโก อากาลิโกนั้นแปลว่า ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าเมื่อเรานำธรรมะของพระองค์มาปฏิบัตินั้นแล้วเนี่ย ก็ย่อมเกิดเป็นปฏิเวสธรรมอย่างที่ว่ามา คือย่อมได้รับผล ผลนั้นเกิดเมื่อไหร่ ผลนั้นจะเกิดทันทีเมื่อเราได้นำมาประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นหลักธรรมของพระองค์ตรงนี้เนี่ย ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา ทำแล้วย่อมได้ผลเดี๋ยวนั้น และการที่ เราพูดถึงการได้ผลเดี๋ยวนั้นไม่ได้หมายถึงผลในปัจจุบันแต่เพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงว่าไม่ว่าใครก็ตามหากได้นำธรรมะของพระองค์ไปปฏิบัติแล้วจะเป็นคนเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาในยุคพุทธกาล จะเป็นคนในพ.ศ. สองพันห้าร้อย เศษๆในแบบพวกเรา หรือแม้กระทั่งคนที่จะเกิดมาในอนาคตก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในห้วงเวลาใด คนเหล่านี้หากได้นำธรรมะของพระองค์ไปปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆแล้ว ผลย่อมเกิดขึ้นเหมือนกันไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา นี่จึงเป็นข้อดีหรือเป็นคุณของพระธรรมประการที่สามคือคำว่าอากาลิโก ธรรมคุณในประการที่สี่คือคำว่าเอหิปัสสิโก เอหิปัสสิโกแปลว่า ควรเรียกผู้อื่นให้เข้ามาดู ธรรมข้อนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นคำสอนที่ดีจริง ดีจริงในระดับที่กล้าท้าให้คนเข้ามาพิสูจน์ เพราะฉะนั้นการเรียกให้ผู้อื่นเข้ามาดูก็หมายความว่า เข้ามาพิสูจน์เอาความจริง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างไร แล้วบอกว่าเป็นอย่างนั้น ใครที่ไม่เชื่อ ใครที่ยังไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง เรากล้าท้าพิสูจน์ให้มาลองประพฤติปฏิบัติดู ว่าจะได้ผลอย่างนั้นไหม ซึ่งที่ผ่านมา เมื่อมีพุทธศาสนาแล้วเนี่ยจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราจะพบว่า คนไทยของเราเนี่ย ที่เป็นปู่ย่าตายายของเรา วันนี้ทำให้สังคมชาวพุทธสังคมของประเทศไทย เป็นสังคมที่มีความสงบร่มเย็นได้ ก็ด้วยอาศัยพระสัทธรรมของพระองค์ เท่ากับว่า ได้ถูกพิสูจน์ธรรมะของพระองค์ได้ถูกพิสูจน์มายาวนาน ผ่านบรรพบุรุษของชาติไทย และจึงทำให้ชาติไทย ผู้คนที่อยู่ในชาติ เป็นคนที่มีจิตใจดีงาม เป็นคนที่มีเมตตาแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา นี่เป็นเอหิปัสสิโก คือสามารถให้คนเข้ามาพิสูจน์ได้ ธรรมคุณประการที่ห้าคือคำว่าโอปนยิโก โอปนยิโกแปลว่าควรน้อมเข้ามาไว้ในตนเอง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าธรรมะที่พระองค์ได้สอนมานั้นเป็นความดีความจริง เมื่อใครปฏิบัติไปแล้วก็จะได้รับผลตรงนั้นจริงๆดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วจึงควรน้อมเอาธรรมะนั้นมาใส่ไว้ในตัวของตัวเอง คือตั้งแต่ว่าควรนำธรรมะนั้นมาประพฤติปฏิบัติให้ต่อเนื่อง เมื่อต่อเนื่องแล้วธรรมะนั้นก็จะกลายมาเป็นคุณธรรมที่มีอยู่ภายในตัวของตัวเอง สำหรับโอปนยิโกในคำว่าน้อมมาสู่ตนนั้นเราอาจจะหมายถึงสองประเด็นด้วยกันใหญ่ๆ ก็คือประเด็นแรก เราก็จะหมายเอาว่า คือการนำเอาธรรมะนั้นมาประพฤติปฏิบัตินั้นอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องไป ไม่ว่าเราจะทำทานรักษาศีลหรือว่าเจริญภาวนาก็ตาม อีกประการหนึ่ง จะเกี่ยวข้องกับธรรมะปฏิบัติคือการน้อมเอาธรรมะนั้น มาตั้งเอาไว้ในกลางกายของตัวเอง นี่ก็ถือว่าเป็นการ น้อมธรรมะเอามาไว้ในตนเหมือนกันนะ ตัวสุดท้าย ธรรมคุณประการสุดท้ายคือคำว่าปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ คำว่าปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหินี้ หมายถึงธรรมะนั้นจะรู้ได้ด้วยตนเอง คำคำนี้จะใกล้เคียงกับคำว่าสันทิฏฐิโกที่แปลว่าผู้ปฏิบัติจะเห็นเอง แต่ ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหินี้จะหมายเอาอาการรู้ไม่ได้หมายเอาอาการเห็น คำว่ารู้นี้เป็นรสชาติทางใจ คือหมายความว่าเมื่อใครปฏิบัติไปแล้วเนี่ย ย่อมรับรู้รสชาติแห่งธรรมหรือที่เราเรียกว่าธรรมรสได้ด้วยใจของตัวเอง เหมือนคล้ายๆกับเวลาที่เราไปรับประทานอาหาร เราก็ย่อมได้รสชาติของอาหารมาจะอร่อยอร่อยมากมายเพียงใดก็ตาม เมื่อเราจะต้องไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง ว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นมันอร่อยอย่างนี้ รสชาติหวานมันอย่างนั้น รับรองได้ว่าเราไม่สามารถจะอธิบายให้คนที่ฟังนั้นเข้าใจถึงรสชาติที่เราลิ้มรสไป เช่นกัน ธรรมะถ้าหากว่านำมาปฏิบัติแล้วจนเกิดผล ก็จะกลายเป็นรสชาติทางใจ ทำให้คนคนนั้นมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน แล้วก็ไม่สามารถบอกไม่สามารถเล่าให้คนอื่นเขาเข้าใจเหมือนอย่างเราได้ นอกจากว่าเราจะให้คนคนนั้นนั้นมาปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกับเรา จนกระทั่งเขาได้รับรสทางใจ เป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิเช่นเดียวกัน ธรรมคุณนี้ เราจึงได้ข้อสังเกตมาประการหนึ่งว่า ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นธรรมะ เอาไว้สำหรับนักปฏิบัติโดยเฉพาะ และก็ดีจริงในระดับที่กล้าท้าทายให้คนมาพิสูจน์ ดีจริงในระดับที่ คนทั้งหลายควรยึดถือเอาไว้เพื่อการประพฤติปฏิบัติไปจนตลอดชีวิต และในระหว่างที่ปฏิบัติไปก็ย่อมได้รับผล รู้รสชาติแห่งธรรมะนั้น ว่าสามารถนำประโยชน์นำคุณมาให้กับตัวของตัวเองได้ มากน้อยเพียงใด และในที่สุดของเรื่องของธรรมคุณนี้ อยากจะน้อมนำโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านได้แสดงธรรมเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมคุณในเชิงของการปฏิบัติสมาธิ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อเราได้ปฏิบัติธรรม โดยการฝึกใจของเราให้หยุดนิ่งเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหมือนที่ธรรมทายาททั้งหลายได้ฝึกปฏิบัติกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เมื่อเรา นำเอาธรรมะมาหยุดนิ่งเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย เป็นสันทิฏฐิโกคือเราปฏิบัติจนกระทั่งเห็นเองคือเมื่อเราสามารถหยุดใจของเราได้เราก็ย่อมเห็นธรรมะนั้นปรากฏอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา เมื่อปรากฏขึ้นมาแล้วก็เป็นอากาลิโก คือเกิดความสุขขึ้นมาทันทีทันใดเลย ไม่ต้องไปรอผล ไม่ต้องไปรอระยะเวลาอะไร เมื่อไหร่หยุด เมื่อไหร่เห็นธรรม เมื่อนั้นได้รับผลแห่งความสุขทันที และสามารถ เรียกคนอื่นให้มาดูได้ คือเอหิปัสสิโก หมายความว่าเราไม่เห็นคนเดียวก็ได้ ถ้าหากว่าเราสามารถไปชักชวนคนอื่นเข้ามาประพฤติปฏิบัติบ้าง และเขาทำได้ถูกต้องตามวิธีการ เห็นธรรมเหมือนกับที่ เราเห็น โอกาสที่ คนอื่นก็จะได้มาพิสูจน์เนี่ยคือเอหิปัสสิโกก็จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน หรือแม้ว่าเราไม่เห็น แต่ว่าเราปฏิบัติได้แล้วพบความสุข ซึ่งเป็นอากาลิโก คนอื่นมาปฏิบัติถ้าทำได้เช่นเดียวกันก็จะได้รับความสุข โอปนยิโก ธรรมะของ พระองค์นั้นเนี่ยคือเมื่อเข้าไปถึงแล้วเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงปู่บอกว่าสามารถน้อมได้ตามใจตน เพราะฉะนั้นโอปนยิโกในที่นี้เนี่ยในทางปฏิบัติ จึงหมายถึงการน้อม น้อมไปตามใจเลย อยากจะน้อมไปอย่างไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราเองสามารถควบคุมใจของเราได้ด้วยเนี่ยคือน้อมไปในทิศทางต่างๆไปในที่ต่างๆดังที่เราปรารถนา และเมื่อน้อมอย่างนี้เกิดความสุขอย่างนี้ขึ้นในตัว จึงเป็นปัจจัตตังอีกเหมือนกัน คือมีแต่เราเท่านั้นที่สามารถเห็นเอง ที่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือธรรมคุณในที่นี้ จึงมีประโยชน์ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตของเราแบบปกติสามัญชนเหมือนคนปุถุชนทั่วๆไป รวมกระทั่งมีประโยชน์ไปถึงผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงธรรมะภายใน และก็มีคุณมีประโยชน์ไปจนกระทั่งแม้กระทั่งบุคคลนั้นจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม คุณของพระธรรมนี้จึงมีความยิ่งใหญ่มากๆดังนั้นพวกเราเองในฐานะที่เป็นชาวพุทธ จึงไม่ควรละเลยในการที่จะศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้พยายามตั้งใจ เรียนรู้ในธรรมะของพระองค์แล้วก็หาทาง มาดูว่าธรรมะที่เราเรียนไปนั้นจะนำมาปฏิบัติอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวของเราเองเพื่ออะไรเพื่อที่เราเองจะได้ผลแห่งการปฏิบัติธรรมนั้น เป็นความสุขเป็นความเจริญให้กับตัวของเราเองและก็จะได้อาศัยธรรมะของพระองค์นี้แหละ เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสในตัวของพวกเรา ให้มากลั่นกลายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จนกระทั่งสักวันใดวันหนึ่ง เราจะได้อาศัยธรรมะของพระองค์นี้ไปเพื่อกำจัดกิเลสในตัวและจะได้หมดกิเลสตามพระองค์ไป สำหรับวันนี้ก็คง จบในเรื่องธรรมคุณแต่เพียงเท่านี้